สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา5:07 น.นะพี่น้องเนาะ5:07 น.ตอนนี้ฝนตกพี่น้องเนาะถนนหมายเลข331นะพี่น้องเนาะ หมายเลข331พี่น้องเนาะฝนตกครับ ตกแรงซะด้วยพี่น้องเนาะ331ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ บ่อวินนะพี่น้องเนาะ บ่อวินครับ ระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ตกแรงมากพี่น้อง ตกแรงจนมองไม่เห็นทางเลยพี่น้องเนาะ ตกแรงๆมากฝนตกช่วงวัน5:08 น.แล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ ฝนตกแรงมากครับ เส้นทางหมายเลข331ที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่ บ่อวินนะพี่น้องเนาะ ตกแรงมากๆครับ โอ้โหฝนพี่น้องเลยถึงฝนถึงลมพี่น้องเนาะ ครับ น่าจะเป็นพายุฤดูร้อนพี่น้อง เส้นทางเข้าสู่พนมสารคามฉะเชิงเทรานะพี่น้องเนาะ หมายเลข331ครับผม ตอนนี้ฝนกำลังตกแรงมาก ดูครับตอนนี้ครับ ตกแรงมากเลยพี่น้อง โถครับ สงสัยน่าที่เป็น พายุฤดูร้อนพี่น้องเนาะ เพอช่วงนี้ธนบุรีเนาะฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ตกตาตาดเลยพี่น้องเอ้ย ตกออกมาวิคุยวิปีวิคุยเลยพี่น้องเนาะพี่น้องเมืองท้องฟ้าครับพี่น้องเนาะ เมืองท้องฟ้าตอนนี้นะพี่น้องเนาะโอ้โหครับ ตกแรงมากขับรถเร็วไปเลยพี่น้องเนาะ ขับรถเร็วไปเลยพี่น้องเนาะระวังถนนลื่นนะพี่น้องเด้อ ครับ ฝนตกแรงมากบนท้องฟ้าดำปื้อๆพี่น้อง ฝนตก เย็นสบายพี่น้องนะ เย็นชื่นใจสบายอกสบายใจพี่น้องนะ นานๆเนี่ยพ่อฝนเที่ยวพี่น้อง ฝนมันตกหลายเดือนแล้วพี่น้องเอ้ย ชลบุรีเนี่ยฮ้อนตับแตกพี่น้องเอ้ย นี่ครับเมืองบรรยากาศข้างทางพี่น้องเนาะ ดูบรรยากาศข้างทางฝนตกพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เริ่มเช้าเนี่ยละ ตกเป็นหมองเป็นบ้อนพี่น้อง ฝนตกไม่ทั่วฟ้านะพี่น้องเนาะ น่าจะทายพี่น้องมาเลยครับ ตอนนี้น่าจะอยู่ถึงรถครับผม ออกจากโรงพยาบาลสัตหีบนี่ก็ประมาณ หนึ่งแล้วพี่น้องเนาะ พอดีนะวันนี้พอดีวันนี้อาจารย์มี นัดกับหมอมีหมอกับนัดครับพี่น้องเนาะ เลยแบบเยี่ยมไปหาหมอกัน เสร็จแล้วก็เลยกลับมาพี่น้องเนาะ นี่ครับ เมืองเส้นทางตอนนี้ก็ ชุ่มฉ่ำมาเลยพี่น้องเนาะ ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับนี่ครับเมืองข้างหน้าครับพี่น้อง ขับรถไม่ต้องฟ้าพี่น้องหน้าฝน ขับรถไม่ต้องรีบขับให้ปลอดภัยที่สุดก็พอพี่น้องนะ มีเมฆขีดฟ้าดำปื๊ดปื๊ดพี่น้องนะ เมืองบรรยากาศตอนนี้ครับ เย็นชุ่มฉ่ำกันทั่ว ถนนหมายเลข331เลยพี่น้อง นี่ครับ สุดยอดแล้วครับมื้อนี้ เป็นมื้ออยู่ของนาจะ มื้อนี้นาจะลาพี่น้องเนาะ นี่ครับฝนตกแน่พี่น้องนะตกเป็นบางบางเหมือนบอล ฝนตกไม่ทั่วฟ้าคือว่าพี่น้อง ตรงไหนมื้อนี้นะจ๊ะสวัสดีทุกคนครับ ขับรถละแวดระวังกันเด้อพี่น้องเด้อ ใส่เสื้อกันฝนเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ รถเนี่ยค่อยไปค่อยมาพี่น้องนะถนนลื่นครับถนนลื่นฝนตก ครับถ่ายบรรยากาศสดๆให้พี่น้องเมืองนะครับ ครับผมสวัสดีครับ